พี่ทำจมูกไหมคะ ถ้าสิบปีแล้วเรา move on ไม่ได้ทำไงดีคะ ถ้าสิบปีแล้วหนูยังไม่ขยับหนูจะเป็นแผลกดทับนะลูกแล้วหนูก็ต้องนั่งวีลแชร์ เพราะฉะนั้นหนูต้องขยับได้แล้ว แอบชอบเข้ามาเข้าปีที่แปดแล้วจะบอกหรือจะแอบชอบดี แอบทำไม ชอบใครก็พูด ดูยังไงว่าเขากำลังแอบชอบเราไหม บางทีนะลูกเขาไม่ได้แอบชอบ เขาอาจจะไม่ได้ชอบก็ได้ ที่เรารู้สึกว่าเขาแอบนี่คือเขาไม่ได้ชอบ ทำไมคนที่เข้ามาคุยไม่เห็นจริงใจสักคนมีแฟนแล้วทั้งนั้น จะมาอ้อยหนูเพราะอะไรคะ ที่เขาอ้อยเพราะว่าพี่ว่าเขาน่าจะชอบแบบกินหวานอะไรเงี้ยบางทีก็อ้อยบางทีก็กล้วยก็แล้วแต่สถานการณ์ทักเขาแต่เขาอ่านไม่ตอบควรทำยังไงดีคะควรเลิกทักอ่ะเพราะว่าเขาน่าจะไม่ชอบเราค่ะทักหาเขาแต่เขาไม่ตอบทำไงดีคะแต่เขาก็ออนนะเขาไม่ชอบเราไง ถ้าคนที่เพื่อนเคยชอบมาขอเราเป็นแฟนส่วนเพื่อนของเรามีแฟนไปแล้วเรา <laughs> ก็เขาดีไหม ก็รุ่นพี่ม ห้าควรทำยังไงดีคะแต่เราอยู่มหนึ่งอันดับแรกคือหนูต้องตั้งใจเรียนก่อนค่ะมหนึ่งเองถ้าไป Happy New Year คนที่ชอบแล้วเขาก็ Happy New Year กลับพี่คิดว่าเขาเริ่มมีใจให้หนูแต่ตอบแค่มารยาทค่ะมารยาทค่ะคุยกันมาจะสองปีแล้วมันไม่ขอเป็นสักทีต้องทำยังไงดีคะ ต้องถามกันว่าเขาเป็นอะไรเขาเป็นอะไรคุยกันทุกวัน call กันทุกวันแต่พอถามถึงสถานะเขาก็ปัดปัดทำไงดีคะเราน่าจะมีฝุ่นนะคุยกับรุ่นพี่มาหลายเดือนแล้วเขาดูนิ่งมากควรไปต่อหรือหยุดดีอันดับแรกให้เราเอามือที่อังที่จมูกเขาก่อนถ้าเขานิ่งเกินไปแสดงว่าเขาตายเขามาสี่ปีเขาก็ชอบเพื่อนหนูมาสี่ปีเพื่อนหนูชอบคนอื่นเขายังชอบเพื่อนหนูเหมือนกับที่หนูยังชอบเขาชอบเขามาสี่ปีเพื่อนหนูมาสี่ปีหนูชอบเขาเพื่อนเรื่องเพื่อนหนูยังชอบเขาอะไรคะมาชอบน้องคนหนึ่งแล้วเอาของไปให้เขาน้องเขายกมือไหว้เหมือนเราเป็นป้าทำยังไงดีคะให้เราตอบไปว่าไหว้พระเถอะลูก <laughs> น่ารักมากเลยค่ะแต่มีแฟนแล้วไม่ใช่เขานะคะหนูค่ะมีแฟนแล้วอ้าวอีชิบหายคุยกันนานเท่าไหร่ถึงคบกันได้คะ อุ๊ยขอโทษพี่ตดอายุยี่สิบแต่ชอบพี่อายุยี่สิบเจ็ดตอนนี้ก็คุยคุยอยู่แต่จะคุยยังไงให้ดูไม่น่ารำคาญดีคะเอ่อถ้าอยากคุยให้ไม่น่ารำคาญให้คุยแบบไม่มีเสียงแบบว่าแบบ ขอทำตามความฝันก่อนคือเขาไม่เอาเราแล้วใช่ไหมพี่ใช่ความฝันเขาก็คือการที่ไม่มีมึงเพื่อนชอบงอนเราเวลาเราคุยกับแฟนทำไงดีคะในวันที่มันมีผัวเหมือนกันมันจะหายหัวไปเลยค่ะไม่ว่าคนที่หนูแอบชอบเขาจะรู้ไหมว่าหนูชอบเขาเพราะเวลาที่หนูทำอะไรบางครั้งเขาก็มองบางครั้งเขาก็ยิ้มแบบนี้เหรอ พี่ว่าเขาไม่ได้ชอบนะเขาสติไม่ดีชอบเขาแต่เขาโง่ทำไงดีคะถ้าเขาโง่แล้วเขารวยเราควรรักษาเขาไว้ครับมากแต่ไม่รู้จะเข้าหายังไงดีเป็นคนที่ไม่พูดกับใครก่อนอยู่แล้วยกเว้นเรื่องงานกับเรื่องที่อยากพูดจริงๆถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบพูดกับคนที่แบบว่าไม่ค่อยสนิทให้เราแบบว่าภาษาใบ้ไปแหละอ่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 ะเอออ่ะเอออ่ะอ่ะอ่ะคุยกับพี่คนคนหนึ่งอยู่ค่ะแต่หนูกลัวพี่เขาเบื่อหนูควรทำยังไงดีคะคือแต่ก่อนอ่ะบ้านพี่ก็เบื่อหนูเว้ยเพราะว่ามันแบบมันตายง่ายดีแต่เนี้ยพี่รู้สึกว่ามันบาปพี่ก็เลยใช้กรงดักหนูแทนตอนนี้พี่ก็ไม่เบื่อหนูละ เพื่อนถูกผู้ชายหลอกใช้งานเราจะช่วยเพื่อนยังไงดีคะตอนนี้เพื่อนอารมณ์ว่าผู้ชายคือพระเจ้าแล้วค่ะเพื่อนทำถูกผู้ชายต้องมาก่อนหนูไม่กล้าบอกพ่อกับแม่เป็นเพศที่สามอีกอย่างพ่อกับแม่ไม่โอเคกับเรื่องพวกนี้ด้วยหนูทำยังไงต่อดีคะให้หนูลองบอกพ่อแม่ว่าเป็นเพศที่สี่ค่ะถ้าเขาอ่านแล้วไม่ตอบเขายังมีใจไหมคะมีครับผมมีสิทธิ์ที่เขาจะบอกมึง มีคนคุยสักสิบคนทำยังไงคะเอ่อถ้าสมมุติว่าสิบคนไม่น่าเรียกว่าคนคุยเรียกว่าลูกค้าค่ะ คือเพื่อนอยากมีผัวแล้วมาบ่นให้ผมฟังบ่อยมากบ่อยที่สุดแล้วมันให้ผมหาผัวให้มันอีกด้วย ผมควรทำยังไงดีครับพี่เป็น อันดับแรกให้เขียนชื่อพี่ให้ถูกก่อนค่ะ หนูเรียนครูแล้วหนูอ้วนป้าชอบเรียกว่าครูโดเรมอนหนูไม่ชอบเลย ควรจัดการความรู้สึกเราหรือจัดการป้าดีคะไหนๆเราก็เป็นโดเรมอนแล้วให้อยู่ของพิเศษออกมาเลย เครื่องหยิกหีคนแก่ ในเซเว่นอะไรอร่อยบ้างคะ ในเซเว่นพี่ก็น่าจะมีหลายอย่าง ก็ลองไปดูดูแต่ว่าในส่วนส่วนตัวแล้วพี่ชอบกินแซนด์วิชฉันชอบมาร้องไห้เรื่องผู้ชายบ่อยๆแต่พอเราปลอบมันทำเหมือนเข้าใจพออีกวันอัพรูปคู่กันค่ะควรทำยังไงดีคะควรซื้อพวกเพดดิกรีกับสมาร์ทฮาร์ทติดบ้านไว้ค่ะเขาทำกับหนูเหมือนแฟน แต่เขาจะชอบหาโอกาสพูดหยอกๆก็เพื่อนเถอะทำยังไงดีคะเขาไม่หยอกค่ะมึงคือเพื่อนเขาค่ะหนูเป็นคนชอบอยู่ในห้องน้ำมากกว่าห้องอื่นๆรู้สึกมันสบายมากๆอย่างต่ำเกือบๆชั่วโมงแม่ชอบว่าทำไงดีคะให้ชวนแม่มาอยู่ด้วยค่ะอยากมีแฟนแค่วันละ สองถึงสาม ชั่วโมงควรหาแฟนไหมคะควรซื้อกินค่ะเราสามารถมีแฟนพร้อมกันหกคนได้ไหมคะ อย่างที่บอกนะครับผมถ้ามากกว่าหนึ่งคนให้เราเรียกว่าลูกค้าค่ะบทเป็นพี่น้องมาสามปีแล้วค่ะทำยังไงดีคะ รับอีกปีจะเป็นอะไรคะ Happy New Year เขาตั้งแต่สามสิบเอ็ดตอนนี้เขายังไม่อ่านเลยค่ะเขาเขินอยู่ใช่ไหมคะเขาไม่ได้เขินค่ะเขาบล็อกเขาก่อนเขาไม่ยอมใจอ่อนสักทีคนไปต่อหรือพอดีคะเพราะว่ามีคนจีบเราอยู่เหมือนกันอันนี้ถามหรืออวดคะ